หลายคนมีคำถามว่าถ้าเกิดว่าตัวเรามีช่อง TikTok หลาย ๆ ช่อง แล้วเราทำคลิปวิดีโอติดตะกร้า แค่คลิปเดียว แล้วเราสามารถนำคลิปวิดีโอคลิปนี้ไปลงในทุก ๆ ช่องของเราได้ไหม ต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับผม ถึงแม้ว่าจะเป็นคลิปวิดีโอของเราที่เราถ่ายเอง แต่ถ้าเกิดว่าเราทำแค่คลิปคลิปเดียวแล้วเอาไปลงในทุก ๆ ช่องของเราอย่างนี้ทำไม่ได้นะครับผมเพราะว่าจะผิดกฎในเรื่องของ การลงคลิปซ้ำก็อาจจะโดนลงโทษจากทาง TikTok ได้ แต่เรามีวิธีแก้ได้นะครับผมในกรณีที่ว่า เรามีสินค้าหรือว่าเรามีสคริปต์ในการทำวิดีโอแค่สคริปต์เดียว เราก็ใช้สินค้าตัวเดียวนี่แหละบวกกับสคริปต์เดียวที่เรามีนี่แหละ แต่เราก็จะใช้วิธีในการที่ว่าเปลี่ยนมุมถ่าย เปลี่ยนสถานที่ถ่าย หรือไม่ก็เปลี่ยนเสื้อผ้า หรือว่าเปลี่ยนบริบทในการถ่าย เพราะฉะนั้นเราก็สามารถนำคลิปวิดีโอที่เราถ่ายอย่างเงี้ย โดยที่ว่าใช้วิธีการเปลี่ยนมุมหรือว่าเปลี่ยนบริบทเปลี่ยนเสื้อผ้าพวกนี้เราก็เอาไปลงในแต่ละช่องของเราได้ โดยในหนึ่งช่องก็ต้องทำมา1คลิป แล้วก็อาจจะเป็นเสื้อผ้าคนละตัวกัน แล้วก็พอจะไปทำคลิปวิดีโอลงอีกช่องหนึ่งเราอาจจะเปลี่ยนมุมกล้องหรือเปลี่ยนมุมในการถ่าย โดยที่ว่าทั้งหมดเนี้ยใช้สคริปต์เดียวกัน แล้วก็ใช้ สินค้าเดียวกัน ถ้าทำแบบนี้ทำได้แล้วก็จะไม่ โดนกฎเรื่องคลิปซ้ำด้วย แล้วก็ข้อดีของการที่ว่าเรามี TikTok หลาย ๆ ช่องก็คือ เราอาจจะได้ค่านายหน้าเพิ่มจากสินค้าแค่ตัวตัวเดียว แล้วก็ สคริปต์การทำวิดีโอแค่สคริปต์เดียว แต่สิ่งที่เราต้องระวังก็คือเรื่องของ ต้องเปลี่ยนมุมถ่าย หรือว่าเปลี่ยนเสื้อผ้า หรือว่าเปลี่ยนบริบทในการถ่าย อย่าเอาคลิปคลิปเดียวลงในทุกช่อง เพราะว่าถ้าทำแบบนั้นมันจะผิดกฎเรื่องคลิปซ้ำยังไงก็ลองเอาไปใช้กันดูนะครับผมสำหรับคนที่มีช่อง TikTok หลาย ๆ ช่อง แล้วก็อยากจะมีรายได้เพิ่มนะครับผม